นักร้องสาวเดือดจัดถูกขโมยทองแช่งให้พังพินาศ ลูกทุ่งสาวอาร์มชุติมาโพสต์ตามหาซ่อมข้อมือทองคำน้ำหนัก 5 บาทหลังถูกขโมยไปจากบ้านโดยระบุว่า ตามหาสร้อยข้อมือ 5 บาทลายนี้ค่ะร้านทองร้านไหนหรือพนักงานร้านทองใดพบเจอมีใครเอาไปขาย มีรางวัลให้ 50,000 บาทค่ะตอนนี้ของในบ้านหายทั้งเงินสดและทองคำรวมเกือบ 10 บาท ไม่ทราบว่าหายตอนไหน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยให้ลูกเจอตัวคนร้ายในเร็ววันใครเอาของกูไปขอให้ชีวิตมึงไม่มีวัน เจริญหยิบจับอะไรขอให้มีแต่พังพินาศขอให้มึงมีแต่ความทุกข์ร้อนระอุไปทั้งกายทั้งใจ ทำอะไรไม่มีใครเมตตาหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก รวมทั้งยังให้กำลังใจขอให้หาเจอในเร็ววัน อาร์มชุติมายังได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่ารู้ว่ายากที่จะได้คืนไม่เป็นไรขอรู้แค่ตัวคนร้ายค่ะ